สวัสดีค่ะวันนี้น้องฟิวนะคะจะมารีวิวเบียร์ชินจังนะคะจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นวิธีทำค่ะแก้วนะคะมีสี่แบบค่ะก็จะมีปริศนาหนึ่งแบบมาแกะกันเลยค่ะ จ้ะ ชึบ ไม่โดนนิ้วนะ ชึบ โอเคไม่โดนนิ้ว มาลุ้นกันเลยนะคะว่าน้องฟิวจะได้แก้วแบบไหน ลุ้นที่สุด ว้าว ได้ลายนี้นะคะ ตรงไหนเนี่ย อ๋อลายนี้นะคะลายที่สอง ข้างในนะคะตรงนี้ก็จะมี อ๋อเป็นผงซองเบียร์ชินจังนะคะ เป็นผง ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแก้วที่น้องฟิวได้ น่ารักมากเลย ตรงแก้วนะคะมีขีดตัวเลขค่ะข้างหลัง มีห้าสิบหนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าให้ใส่น้ำเท่าไหนนี่ตรงนี้ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ น้องฟิวนะคะจะเอาถ้วยมาลองเพราะว่าในนี้บอกว่า อันนี้อะไรนะ ฟองนะคะมันจะฟูน้องฟิวกลัวมันหกก็เลยต้องเอา ถ้วยนะคะมาลอง เงียบ โอเคได้แล้ว น้องฟิวนะคะจะใส่น้ำให้ ถึงที่หนึ่งร้อยนะคะตรงนี้ น้ำ
อย่าหก อย่าหก
น้องฟิวนะคะใส่น้ำที่หนึ่งร้อยแล้วต่อไปน้องฟิวก็จะใส่ผงเบียร์ชินจังนะคะ ต้องแกะก่อนตรงนี้นะคะจะเป็นจะมีรอยฉีกค่ะ ก็จะฉีกตรงนั้น โอ้ น้องฟิวก็จะเทค่ะ ระวังฟู วู แบบ เหมือนเกล็ดหิมะลงเลย ได้แล้วเริ่มแบบเหมือนแบบภูเขาไฟระเบิดนี่ตุ้ม น้องฟิวนะคะจะใส่น้ำแข็งนี่เริ่มฟูแล้ว ค่อยๆใส่อุ้ยร้อนหนาวยาย อู้ อุ้ยฟูแล้ว กินโค้ก ดู ฟูแล้วฟูแล้วน้องฟิวนะคะจะดมกิน เป๊ปซี่ น้องฟิวนะคะจะชิมค่ะ ต้องอยู่ใกล้ๆ ซ่าซ่า หนุ่มๆอร่อย น้องฟิวชอบ ก็เหมือนรสเป๊ปซี่ ตรงแบบ ฟองนะคะกินแบบ โค้กโคลามาก และแบบตรงฟองรสนม เนี่ยแล้วตรงน้ำสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ น้ำเป๊ปซี่ อันนี้นะคะอร่อยมากเลย ติดตามฟิล์มฟิลได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย